เฮ้ย แก่งเมื่อไหร่จะมานะ เอา เอาแก่ง ฮัลโหล เฮ้ยแก่งอยู่ไหนเนี่ย ฮะ อยู่ไหนนะ อ๋อรถติดเฮ้ย ทำไงอ่ะวันสุดท้ายแล้วนะที่เนี่ย เฮ้ยไม่ได้ดิก็คุณผู้ชมเขารออยู่เนี่ยโอ้ไม่รู้ละอย่างเงี้ยผมไปหาคุณผู้ชมก่อนนะคุณก็อยู่บนถนนรัชดาไปแล้วกัน แค่นี้นะ อืม ในแก่งนะในแก่ง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรพาลุยครับแหมคุณผู้ชมครับวันนี้นายแก่งติดภารกิจอีกแล้วครับอยู่บนถนนรัชดาครับรถติดผมต้องพาคุณผู้ชมมาลุยที่นี่คนเดียวครับซึ่งที่นี่ก็คือ Impact Arena เมืองทองธานีนั่นเองครับที่นี่เขามีงานบ้านและสวนครั้งที่ สิบสาม ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในงานมีอะไรน่าสนใจทำให้ประชาชนหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะแยะไปหมดเลยครับไปครับเกษตรพาลุยพาลุยโอ้ในแก่ง ใช้ไม่ได้เลยจริงๆ
บ้านและสวนแฟร์ครั้งที่ สิบสาม นี่เขาจัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ยากเพื่อง่ายครับคุณผู้ชม แต่เอ๊ะ อะไรยากอะไรง่ายก็ต้องตามนายแจ็คไปเดินเที่ยวเล่นดูบ้านสวยๆ ดูสวนงามๆภายในงานกันแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมครับในส่วนที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นส่วนของสวนโชว์ครับซึ่งก็เป็นหนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงานบ้านและสวนในปีนี้ครับแต่ว่าผมเองนั้นไม่อาจจะเข้าใจถึงวัตถุประสงค์แล้วก็คอนเซปต์ของพวกเขาในการจัดสวนแบบนี้ได้ครับผมจึงต้องเชิญคุณอัดซึ่งเป็นดีไซเนอร์ของนิตยสารบ้านและสวนมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ครับสวัสดีครับคุณอัดครับ
ครับสวัสดีครับ โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนที่เราจะพูดถึงเทรนด์สวนที่ได้รับความสนใจและน่าจะเป็นที่นิยมนะครับ
ครับ อืม
แล้วเราก็เอากลับมาเป็นตัวแทนของสวนที่น่าจะแนะนำให้คนที่มาเที่ยวชมงานเนี่ย
ครับ
มาลองเอาไอเดียเหล่านี้กลับไปชมที่ไปทำที่บ้านดูนะครับ
อ่า ครับ
โดยเทรนด์สวนทั้งห้าเทรนด์เนี่ยไม่ใช่อยู่ๆพวกเราจะมานั่งคิดกันเองว่ามันเป็นเทรนด์
เออผมมองว่าโอ้โหทำกันขนาดนี้คนทั่วไปเนี่ยจะมีความสามารถในการจัดสวนอย่างนี้ได้เหรอฮะ
เออ ครับผมก็คือเราเชิญเหมือนจะเป็นตัวแทนเทรนด์นั้นๆมาเลยดีกว่า
ครับ
คือเขามีความถนัดในการออกแบบสวนประเภทนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็เชิญเขามาเพื่อมาโชว์ศักยภาพของตัวเองด้วยว่า
อืม ครับ
เขาทำสวนแบบนี้ออกมาจะเป็นสไตล์ไหนนะครับผม
อืม ครับ
ก็คือจะมีสวนทั้งสไตล์วินเทจแบบอังกฤษ
ครับ
เป็นสวนหวานๆที่คุณผู้หญิงส่วนใหญ่น่าจะชอบนะครับแล้วก็จะเป็นสวนเมืองร้อนที่เป็นสวนที่ใกล้ตัวเราอยู่แล้วอาจจะดูแลรักษาง่ายๆใช่นะครับสวนที่สามเนี่ยจะเป็นสวนที่มีการใช้ผนังประดับในรูปแบบต่างๆแต่ดีไซเนอร์เนี่ยเขาจะแบบมาออกแบบให้เราดูว่าสวนที่มีผนังประดับแบบต่างๆ
อ่า ครับ ใกล้ในโซนในประเทศไทยของเรานี่เองครับ ครับ
แต่มีความเท่ๆอยู่ในตัวเนี่ยจะเป็นยังไง
อืม ครับ
นะครับส่วนที่สี่จะเป็นสวนที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบ เราจะเห็นเลยว่าสวนเนี่ยจะมีน้ำตกน้ำพุหลาย ๆอย่างรวมอยู่ด้วยกันนะครับส่วนสุดท้ายจะเป็นสวนที่มีสวนครัวอยู่
ครับ อืม ครับ
จะมีพืชผักสวนครัวเป็นไม้ประดับหลัก ๆ อยู่ในสวนเลย มาดูว่าเราเอาสวนครัวเหล่านี้มาทำให้สวยในสวนเราได้ยังไงบ้าง
อ๋อก็คือสวนสุดท้ายนี่คือมีการนำพืชผักในสวนครัวเนี่ยง่ายๆในบ้านเรา
นะครับ ครับ
มาประดับในสวนเพื่อให้มีความสวยงามนั่นเองครับ
ใช่ครับ
อ๋องั้นเราไล่ตั้งแต่สวนที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เลยดีกว่าครับตรงนี้เป็นการออกแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรฮะ
สวนนี้เป็นเทรนด์สวนที่เป็นตัวแทนของสวน tropical garden นะครับ คือสวนเมืองร้อนนั่นแหละนะครับ
อืม
ดีไซเนอร์เขาออกแบบโดยภายใต้คอนเซปต์ที่ว่าสวนเมืองร้อนที่น่าสนใจมันก็จะมีการทำทางเดินผ่านน้ำ
ครับ
มีน้ำ มีการใช้ไอพ่นหมอกให้รู้สึกว่ามันชุ่มชื่น
อืม
แล้วก็ใช้ต้นไม้ใหญ่เพื่อให้เกิดความร่มรื่นนะครับ
ใช่ครับ ครับ ให้ความรู้สึกว่ามันไม่ได้ร้อนเกินไป
ใช่ก็จะมี
มีความผ่อนคลายเข้ามาครับ
ครับ จุดเด่นก็มีทั้งลานนั่งเล่น มีศาลาในสวนเอาให้รู้ไปเลยว่าเรามานั่งในสวนเนี่ยแล้วเราจะสบายขนาดไหน
อืม ครับ เออ ครับ
นะครับ
แต่ในส่วนของตรงนี้ที่เรานั่งนี่ต้องยอมรับว่ามันใกล้เคียงกับบ้านเราจริงๆผมรู้สึกว่ามันสามารถเอ่อที่จะทำได้ในบ้านเราเพราะมีความรู้สึกว่าใกล้เคียงมีการนำพวกโฮงพวกหินมาเป็นส่วนหนึ่งมีสะพานไม้มีไอน้ำมีละอองมีต่าง
ครับ ครับโจทย์ของดีไซเนอร์ที่ได้รับต่อไปคือทั้งเราจะต้องควบคุมสวนทั้งห้าสวนเนี่ยให้ไปในทิศทางเดียวกัน
ๆครับ อืม
นอกจากคอนเซปต์ของตัวเองที่เป็น tropical แล้วเขาจะโดนโยนคำว่า
ครับ
vintage ไปด้วย เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีการใช้ไม้ดอกเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เห็นว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่จะมันจะเชื่อมโยงกันทั้งห้าสวนเข้าด้วยกันนะครับ
ครับ อืมครับ
หลักๆเราจะเห็นเขาใช้เฟิร์นพันธุ์ต่างๆเพื่อให้เกิดความชุ่มชื่นแม้กระทั่งสิ่งที่เราเห็นอยู่บนพื้นหรือผนังเนี่ย
ครับ อืม ตามพื้นอ่า
คือมอส
อ๋อครับ
คือเป็นตัวแทนของความชุ่มชื้นเลยมอสมันถึงจะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ความชุ่มชื้น ครับ
แล้วก็เป็นไม้ป่าอื่นๆด้วย
ส่วนทางด้านนู้นฮะจะเป็นรู้สึกอย่างเหมือนจะเป็นอ่าต้นไผ่
ครับ
มีการนำต้นไผ่มาเป็นกำแพงเป็นอะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ คือสวนนั้นคอนเซปต์หลักๆ
นั่นคือสวนอะไรครับ
คือสวนที่ใช้ผนังประดับในการออกแบบสวน เพราะฉะนั้นดีไซเนอร์เขาเลยออกแบบว่าถ้าเกิดเอาลำไม้ไผ่เนี่ยมาเรียงต่อกัน
ครับ อ่า
มันก็เป็นเหมือนรั้วเป็นผนังให้สวนได้ แต่เขาทำไม่เหมือนกับการที่อยู่ๆเอามาทำเป็นผนังรั้วเลยเขาเอามาเสียบในมิติที่แตกต่างกัน
อ๋อ ครับ
เอียงองศา
อืมถ้าเกิดมันขึ้นที่มันขึ้นที่ด้วยเดิมด้วยแบบว่าเรียบไปเลยมันก็จะดูแบบว่าแข็งไป
มันก็นิ่งเกินไปอ่า
อ่าทีนี้เขาก็เลยต้องเสียบโดยที่แบบว่าไม่เหมือนไม่ตั้งใจนั่นเอง
ใช่ครับ แล้วก็มีการใช้ตะแกรงเหล็กฉีก
อืม ครับ
นะครับ มาดัดเป็นวง
ครับ
สามขนาด แล้วก็วางซ้อนกันจนเป็นผนังนะครับ
อ๋อ
เขา พูดต่อไปว่าของที่คนไม่คิดว่ามันจะดีเนี่ยมันอาจจะดีได้ทั้งไม้ไผ่หรือเหล็กที่เกิดสนิมเขาก็เอาเหล็กที่เกิดสนิมกับไม้ไผ่เนี่ยมาวางรูปแบบสวนให้เกิด
อืม ครับ
pattern ที่น่าสนใจตามสไตล์สวนโมเดิร์น
ครับแต่แต่ดูดิบๆนะสวนนี้
อ่ามันก็เลยจะดูเท่ขึ้นมาวัยรุ่นก็จะรู้สึกชอบขึ้นมาหน่อย
ครับ ใช่ๆเออ
นะครับ
ดูเหมือนว่าน่าจะไปจัดเป็นแบบว่า อ่า ร้านนั่ง นั่งรับประทาน นั่งดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ มีการใช้ lighting ประดับสวนให้เกิดความน่าสนใจด้วย
ครับใช่ใช่ครับ
ถ้าไปใกล้ๆเราจะได้ยินเสียงด้วยครับเขามีการใช้ sound เสียงนกเสียงธรรมชาติอยู่ในสวนด้วยนะครับ
มีเสียงเหรอครับ?
ถัดไปเป็นไฮไลท์หลักๆที่คนชอบเดินมากๆคือสวนวินเทจ
ครับ
คือเราจะรู้อยู่แล้วครับว่าสวนอังกฤษเนี่ย
อืม
มันเข้ามาบ้านเราประมาณสี่ปีแล้วสวนอังกฤษส่วนใหญ่คนจะชอบนึกถึงดอกไม้ไม้ดอกเยอะๆ
ครับ
ซึ่งมันดูแลรักษายากสวนวินเทจก็เลยเข้ามาคือเราเอาไม้เมืองร้อนมาผสมคู่กับไม้ดอกที่มันปลูกในบ้านเรานะครับแล้วก็ใส่กลิ่นอายของอังกฤษวินเทจด้วยการใช้องค์ประกอบ
ครับ ครับผม ครับ
ทั้งศาลาโต๊ะนั่งเล่นฉากหลังประติมากรรมทั้งหลายเราวางมันอยู่เพื่อให้เกิดกลิ่นอายที่น่าสนใจที่มันดูสร้างบรรยากาศของสวนสไตล์อังกฤษได้ชัดเจนขึ้น
อืม ครับ
ก็จะเป็นสวนที่มีรายละเอียดหวานๆมีการคำนึงถึงมุมมองที่เรามองไปว่าจะมีไม้ดอกเป็นแปลงพุ่ม foreground middle ground background เพื่อให้เกิดความน่าสนใจเหมือนภาพวาด
ยุคนี้ Vintage นี่มาแรงจริงๆ ทั้งเรื่องของการแต่งตัวของวัยรุ่นก็ดี
ใช่ครับ
เรื่องของอ่าเครื่องประดับตกแต่งเครื่องหนังอะไรก็ดีนั่นเอง
การตกแต่ง ครับ ครับ
ครับ และในส่วนนั้นมีการใช้ไม้ดอกอะไรเป็นพิเศษ
หลักๆเลยเนี่ยครับดีไซเนอร์เขาก็ใช้ไม้ดอกที่มันโตได้ในบ้านเราเนี่ยพวกแวววิเชียรนะครับหรือพวกไอริสทั้งหลายเนี่ยมาเป็นองค์ประกอบในการจัดสวนคือมันเป็นไม้ที่โตได้ในบ้านเราแหละแต่มันยังได้บรรยากาศของไม้ที่มีก้านยาวๆเหมือนไม้ของฝรั่งอยู่อะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ ครับ ซึ่งการจัดสวนในสวนทั้งหมดนี้เขาก็พยายามจะนำต้นไม้ที่อยู่ในบ้านเรามาใช้นั่นเอง
ใช่ครับเพื่ออย่างน้อยคือคนที่มาเห็นไอเดียเนี่ยก็เอากลับไปใช้ที่บ้านแล้วก็ปลูกที่บ้านได้ด้วยโดยง่ายอะไรเงี้ยครับ
ใช่ไหมฮะ ครับ อ่า มาว่ากันต่อในสวนต่อมาดีกว่าครับ
ครับก็
ตอนนี้เราไป เราไปกันสามสวนแล้ว
ใช่เหลืออีกสองสวน
เหลือ เหลืออีกสองสวนนั่นเองอ่ะสวนต่อมาฮะ
ครับ ส่วนต่อมาเป็นสวนที่เราว่าด้วยเรื่องน้ำ สวนที่ใช้น้ำเป็นองค์ประกอบในการออกแบบสวนเราก็จะเห็นว่าดีไซเนอร์ออกแบบสวนเนี่ยเป็นสะพานเดินข้ามน้ำแบบนิ่งๆ
ครับ ครับผม
บางจุดมีทั้งน้ำพุบางจุดเป็นทางน้ำไหลบางจุดเนี่ยอย่างที่น่าสนใจจะมีการใช้น้ำวางอยู่บนหลังคาของศาลาในสวนด้วย
อา ครับ อืม
พอแสงแล้วกระทบผ่านน้ำแล้วน้ำมันเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็จะเห็นแสงระยิบระยับเป็น reflect ด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เป็นรายละเอียดของน้ำประเภทต่างๆที่เราจะใช้ในสวน
ก็มีอา ครับ ใช่อ๋อ ครับ คือใช้ความเคลื่อนไหวของน้ำเป็นการสร้างไม่ให้มันนิ่งเกินไป
ใช่ ใช่และการเดิน
ทั้งสร้างทั้งแสง สร้างทั้งอะไรนั่นเอง
เดินผ่านน้ำเราก็รู้สึกชุ่มชื่นด้วยสวนมันก็อาจจะดูเย็นๆนิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ใช่ครับ อืมอา ทีนี้มาในส่วนของสวนสุดท้ายที่เขาว่ากันว่าเป็นส่วนของสวนพืชสวนครัว
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นยังไงครับ?
สวนครัวเนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะเหมือนจะแนะนำไอเดียจริงๆมันเหมาะสำหรับสวนในเมืองบ้านเราด้วยก็ได้คือสวนครัวเนี่ยพืชผักสวนครัวมันเป็นพืชที่มีระบบรากสั้น
ครับ
เราสามารถปลูกในกระถางก็ได้ดูแลก็ง่ายนะครับ
ครับ ครับ
บ้านเราถ้ามันไม่เหมาะเราสามารถยกกระถางเหล่านี้ ไปตากแดดโดนแดดเพื่อให้ต้นไม้มันเจริญงอกงามก็ได้
ครับ
มันก็จะเป็นไอเดียที่เราสามารถอยู่ๆเราหิวข้าวเราอยากจะกินผัก
เออ ครับ
เราก็เดินไปที่ระเบียงเด็ดผักมากินที่บ้านได้ด้วยเราก็จะเห็นรูปแบบการใช้สวนครัวแบบแขวนแบบต่างๆด้วยในสวนอะไรเงี้ยครับ
ครับ <chuckles> ครับก็คือส่วนนี้ได้ทั้งในเรื่องของอ่าการนำมาใช้ประโยชน์ใช้สอยประโยชน์ในส่วนของการเอ่อคล้ายๆกับเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองนำมาได้ด้วย
ใช่คือ นอกจากสวยแล้วยังกินได้ด้วยนะครับ
ใช่ครับก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของสวนโชว์ซึ่งก็เป็นไฮไลท์ของงานบ้านและสวนในปีนี้
ใช่ครับ
ถ้าคุณผู้ชมเขาสนใจที่ที่มาท่องเที่ยวเนี่ยฮะสนใจ ชอบดีไซน์แบบนี้ขอคำแนะนำยังไงครับ
ก็สามารถติดต่อเข้าไปที่กองบรรณาธิการบ้านและสวนได้เลยนะครับหรือจะทางเว็บไซต์
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท บ้านและสวน ดอท คอม แล้วก็ Facebook บ้านและสวนด้วยเหมือนกันครับผม
ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอัดมากนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของดีไซน์และก็วัตถุประสงค์ในการจัดสวนแบบนี้ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ
เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นของงานบ้านและสวนในวันนี้กันต่อครับ
โอ้โห ต้องยกนิ้วโป้งกลางนางก้อยยกให้ทุกนิ้วเลยครับ ยกให้กับความสุดยอดของ ห้า สวน จาก ห้า ดีไซเนอร์ชื่อดังที่จัดสวนออกมาได้แบบว่าเกินคำบรรยายจริงๆครับ ในแต่ละสวนในแต่ละเทรนด์เรียกได้ว่ามีเสน่ห์มีความเท่และความลงตัวอย่างมากทีเดียว เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราไปลุยหมู่บ้านโมดูล่ากันช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
Yes, it's like you said. Susan.